สินเชื่อบ้านนะครับ สินเชื่อบ้านเป็นแบบทบต้นทบดอกนะครับ ถ้าธนาคารบอกว่าให้จ่ายขั้นต่ำเท่าไหร่ จริงๆก็คือขั้นต่ำนะครับ ก็เราสามารถจ่ายเพิ่มได้ถึงแม้ว่าจะเป็น ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ก็จะเป็นการลดต้นทุนนะครับ ลดจำนวนดอกเบี้ยทบต้นทบดอกลงไปได้เยอะเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสินเชื่อบ้านของการผ่อนบ้านของผมนะครับ ว่าเออจ่ายเข้าไปแล้วจะตัดต้นตัดดอกอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมจะให้ดูตั้งแต่เดือนกันยาปี หกหก นะครับ เออแต่ก่อนผมต้องจ่ายอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ สำหรับดอกเบี้ยอยู่ที่ หกจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สามพัน นี้ไปคิดตัดต้นตัดดอกยังไง สามพันสามร้อย บาทนะครับ เราก็ต้องเสียดอกเบี้ยถึง สองพันสามร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ แล้วก็มีเศษ ห้า สตางค์ด้วย แต่ว่าเงินต้นที่เราจะไปตัดต้นนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสาม บาท เก้าสิบห้า สตางค์นะครับ จำนวน สามพันสามร้อย นั้น ไปตัดต้นอยู่ที่ เก้าพัน เออ ขอโทษนะครับ เก้าร้อยสี่สิบสาม บาท เก้าสิบห้า สตางค์ มาดูเดือนต่อไปนะครับ เป็นเดือนตุลาคม ปี หกหก นะครับ ยอดผ่อนเท่าเดิมนะครับ สามพันสามร้อย บาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หกจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอด สามพันสามร้อย นั้นไปตัดต้นอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์นะครับ ดอกเบี้ย ไปชำระดอกเบี้ยอยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการโปะนะครับ วันที่ สาม เดือนตุลานะครับ โปะเข้าไป หนึ่งพัน บาท จ่ายเพิ่มไป หนึ่งพัน บาท ก็ไปตัดต้นตัดดอกนะครับ แล้วก็วันที่ สิบแปด เดือน สิบ นะครับ จ่ายเพิ่มเข้าไป ห้าพันสี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงินตัดต้นเพิ่มนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถจ่ายเงินต้นได้น้อยลงไปนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี หกหก นะครับ ชำระประจำงวดอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาท ดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ หกจุดสี่ศูนย์ นะครับ ดังนั้นจะไปตัดเงินต้นอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ สิบสอง สตางค์ ตัดดอกเบี้ยอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ วันที่ สิบ เดือน สิบเอ็ด นะครับ ผมโปะเงินเพิ่มไป สามพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็วันที่ สิบ เดือน สิบเอ็ด เหมือนกันโปะเข้าไปอีกนะครับ สองพัน เก้าสิบสอง บาทนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายนนะครับ จ่ายเข้าไปนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจุดเก้าเก้า นะครับ โดยจ่ายที่ สาม ครั้งนะครับ เพราะว่าเหมือนอาจจะไม่ได้มีจากรายได้เพิ่มมาได้เงินจากตรงนู้นตรงนี้ได้เงินปันผล หรือว่า มีรายได้จากส่วนอื่นๆเข้ามาก็พยายามมาโปะเข้าไปโปะเข้าไปนะครับ แล้วพ่อผมก็ไปขอลดดอกเบี้ยนะครับ ลดดอกเบี้ยจาก หกเปอร์เซ็นต์ กว่า อยู่ที่ลดลงมาเหลือที่ สี่จุดศูนย์ห้า นะครับ เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ เดือนธันวาปี หกสิบหก นะครับ แต่ก่อนต้องจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สามพันสามร้อย ตอนนี้หลังจากไปขอลดดอกเบี้ยนะครับ ต้องจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ยอด สองพันเจ็ดร้อย นี้ ไปตัดต้นนะครับ หนึ่งร้อย เออ ขอโทษนะครับ เก้าร้อยสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบสาม สตางค์นะครับ แล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ ผมจ่าย เพิ่มเข้าไป สี่พัน บาท สี่พัน ตัวนี้ก็จะไปตัดต้นด้วยนะครับ เพราะว่าปกติต้องจ่ายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย แล้ว เราก็จ่าย ถ้าเรามีตังค์เพิ่มเราก็จ่ายเพิ่มเราก็จะไปตัดต้นตัดดอกนะครับ เดือนมกรานะครับ เดือนมกรา ปี หกเจ็ด นะครับ ยอดจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ดอกเบี้ยสีอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ห้า นะครับ ดังนั้นจะไปตัดเงินต้นที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท นะครับ สังเกตเดือน ธันวากับมกรานะครับ เก้าร้อย กว่า อันนี้จ่ายเงินต้น เพิ่มขึ้นคือ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยธันวาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ดอกเบี้ยมกราอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ มกราผมก็วันที่ สิบเอ็ด มกราจ่ายเงินเพิ่มไปที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด เออ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ จ่ายเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ พยายามจ่ายโปะเข้าไป โปะเข้าไปนะครับ เพื่อที่เราจะ จ่ายเงินได้ทบ ลดต้นลดดอกลงไปนะครับ กุมภาพันธ์นะครับ ต้นเดือนกุมภาวันที่หนึ่งนะครับ ตัดบัญชีอัตโนมัติอัตโนมัติไปที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท ดอกเบี้ยทั้งหมดอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปตัดต้นเท่าไหร่สำหรับ สองพันเจ็ดร้อย บาท ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ แปดสิบเอ็ด สตางค์ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า บาท สิบเก้า สตางค์นะครับ สังเกตความแตกต่างนะครับ เงินต้นที่จะไปตัดต้น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ สำหรับเดือนมกรา แล้วก็เดือนกุมภานะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ สำหรับเดือนกุมภานะครับ เดือนกุมภาผมจ่ายเพิ่มเข้าไปนะครับ วันที่ แปด กุมภาจ่ายเพิ่มเข้าไปโปะหนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาท แปด กุมภานะครับ โปะหนี้เข้าไปอีก หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ เก้า กุมภานะครับ โปะเข้าไปอีก ห้าพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ ยอดหนี้นะครับ ถึงเดือนมีนาคม หกสิบเจ็ด นะครับ จ่ายขั้นต่ำเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท ดอกเบี้ย สี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทที่จ่ายเข้าไปแบ่งเป็นชำระเงินต้น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ย หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ เออ เดือนวันที่ หก เดือนสาม นะครับ จ่ายเข้าไปเพิ่ม สองพัน บาท แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก เดือนสาม จ่ายเข้าไปเพิ่ม สี่พัน บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าจากเดือนกันยานะครับ มาเดือนมีนาคม ยอดที่เราจ่ายเข้าไปเงินต้นนะครับ ไปตัดต้นนะครับ ก็อยู่ที่อย่างเดือนกันยานะครับ เงินต้นอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ แต่ว่าปัจจุบันอยู่ที่ เก้าร้อย เออ ปัจจุบันเงินต้นอยู่ที่ตัด ตัดต้นนะครับ ดอกเบี้ย เงิน ขอโทษนะครับ เงินต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ดอกเบี้ยแตกต่างกันไปเลยนะครับ หลังจากที่เราโปะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จาก สองพัน กว่า เหลือ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวเลขอาจจะเยอะ มีการจ่ายเข้าไปเยอะ แต่ว่าถ้าจ่ายเพิ่มแน่นอนนะครับ ลดต้นลดดอกสำหรับดอกเบี้ยบ้านนะครับ ลดต้นลดดอกได้แน่นอนนะครับ มี ห้าสิบ จ่ายเพิ่ม ห้าสิบ มี ร้อย จ่ายเพิ่ม หนึ่งร้อย นะครับ แต่ว่าอย่าลืมด้วยนะครับว่าเราจะต้องจ่ายเพิ่มเยอะๆนะครับ เราจะต้องจ่ายเป็นระยะเวลานานนะครับ ถ้าเราจ่ายเพิ่ม อย่าลืมว่าเดือนหน้าเราจะต้องจ่ายขั้นต่ำให้ได้นะครับ แล้วก็เราจะ เอ่อ จะต้องจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ สามารถจ่ายตัดต้นตัดดอกเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าเราจะต้องจ่ายไปเรื่อยๆยาวนานหลายปีนะครับ ต้องเผื่อลักษณะตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ